เมื่อเกิดอาการว่างขึ้นมาเลย ชวนกันมาเล่น Roblox ตอนตีสาม
ปะเนี่ย
กูเคาะประตู
มันเคาะได้เหรอ
ก๊อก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 
เพราะอะไรเหรอ
เนี่ยอ่ะดูดิ
เฮ้ย
เหี้ยมันทำอะไรอะเกต
เฮ้ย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 มึงเฮ้ยอะไร
เกตมันทำอะไรอะ
กูเคาะประตูเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้เจอได้คุยแล้วปะเนี่ย
ล่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้สัตว์
ไม่ได้อะ
อะไร
มันเปิดบางประตูเปล่า
ประตูอื่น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 
ประตูน้ำประตูน้ำ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมันมีวิ่งเหนื่อยไม่ได้ไม่ใช่เหรอเดินบ้างดิ
แกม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 
เดี๋ยวเฮียดูหลังให้นะไปน้องน้องชายเดินไปเลยเดี๋ยวพี่ดูให้
อะไรเราต้องทำอะไรอะ
เอ้ยอ๋อเอ้ย
เฮ้ยมันมีปิดประตูด้วยกูปิดกูเปิดก่อนเออมันปิดอ้าวไอ้เฮียแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยเปิดเอ้า
<laughs> เฮ้ยมันมีให้ค้นหาขยะวะ
เฮ้ยเอ้าแล้วเดินไงอ่ะเดินยังไงอ่ะ
มันมี
เอ้ยมืดไปหมดเลยไฟฉายก็ไม่มีอย่าบังนี่
มันมีคน เฮ้ยมันมืด
วิ่งไม่ได้ด้วยว่ะ
ทำไมตัวกูเป็นอะไร
ที่มันคือหน้าคนจริงๆปะมันคือหน้าคนจริงๆปะ
เฮ้ยพี่ขิงกูเป็นอะไรไม่รู้จอมันดำไอ้
เอ ไอมั้ง
มึงเดินมา
เอ ไอ เอ ไอ
เหี้ย
ดิ
เอ ไอ เอ ไอเชื่อกู
มึงหันหลังมาดิมึงหันหลังมา
ไอ้เหี้ยอ๋อไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยแล้วใครปิดไฟอ่ะไอ้เหี้ย
เออเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เออ
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ กูเล่นจอโคตรเล็กอ่ะ เมื่อกี้มึงไม่เห็นหรอ
ไม่เห็น
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะวิ่งเร็วโคตรเร็วอ่ะ
เนี่ยกุญแจเนี่ยกุญแจกุญแจอยู่ในตู้
เอามามามา
เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม้แขวนตกตกใจ
เสื้อผ้านี้
ดูไงได้ยินไหมน่ะ หรอดีไหม หรอ
เนี่ยได้กุญแจแล้วเนี่ยได้กุญแจแล้ว
เฮ้ยแกมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
สวย อ๋อไอ้แว่นไอ้แว่นไอ้แว่น
ดูดิ
เอ้าไปไหนแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
คืออะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ฟ้าผ่าไอ้เหี้ย
ปืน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 ลั่นปืนลั่น หรอ
เฮ้ยได้ได้แฉลงได้แฉลง
ไอสัตว์ในทางออกทางออกเอ้ยนี่นี่มามามานี่ไอ้ Hiro มานี่
อ่าเอาไว้ก็เก็บมาคุณก็คือข่าวลือ
โอ้ ไอ้เจ๊มึงเห็นหุ่นป่ะเจ๊
เฮ้ยเหี้ยหุ่นไอ้สัตว์
อันเราก็ปัด ปิดเพลงนี้สัตว์
ไอ้เกดเดินไปคนเดียวด้วย
ไอ้ Hiro มานี่ Hiro มานี่มางัดนี่มางัดนี่มางัดตรงนี้
เออ
อะไรก็
เอองัดตรงนี้เลยงัดตรงนี้งัดตรงนี้ มีมางัดตรงนี้งัดตรงนี้ ใครมีอ่ะงัดดิ
เอ้ยทำไมมึงกดพังได้วะกดยังไงอะ
ก็กดกดรัวๆเลย
ก็กุ๊บไปดูไปดู
กดไม่ได้
Where are you
อันนี้กูไข่ให้กูเป็นกูเป็น
เฮ้ยเฮ้ย มึงไง
สร้างเสร็จละ
เฮ้ยมันมืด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 
เฮ้ยประตูปิดประตูปิดเฮ้ยมันล็อกเรา
เฮ้ย Get back to your apartment
นี่นี่นี่มึงต้องออกนี่ต้องออกอันนี้มึงไปงัดดิเอาอะไรงัดอ่ะมึงเอางัดดิมึงเอางัดดิ
อ๋อด้านล่างคืออพาร์ตเมนต์เราอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
ไม่มันบังตัวบังกันแล้วมัน
เฮ้ยเหี้ย
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะไอ้ควาย
ไอ้ควายเอ้ยตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยควยเลิกเล่นเลิกเล่นไม่ใช่ออเดอร์ปีอ่ะไอ้แกม
รู้ได้ไงเนี่ย
แกมดูหลังให้หน่อยดิ
ดูหลังอะไรไม่มี
กูอยู่หลังสุดดิไอ้เหี้ย
ไม่มีเฮ้ยน้ำไหลน้ำไหล
แกมดูหลังให้หน่อยดิ
เฮ้ยพ่อมึงตายลูกกะหรี่เหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยแกมใครข้างหลังมึงอ่ะ
ไปครับ
พ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะ มึงจะมาอยู่ห้องนี้กันทำไมเนี่ย
เฮ้ยเปิดไฟไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอาเลยแค่อยู่คนเดียว
อุ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
เฮ้ยมึงเปิดไฟด
เฮ้ย
แกมิแกมเข้ามุมเข้ามุม
มึงเปิดไปดิ
เฮ้ยตัวอะไรมาตัวอะไรมา เออ
กูตอมใจตายกูตอมใจตายแล้วไม่ได้แหละ
เฮ้ยไอไอเกตไอเกตมึงอยู่ไหนไอเกต
อยู่ข้างล่าง
อ้าวแล้วไอเกตอยู่คนเดียว
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมาเดินมาเดินมา
แล้วมันมึงต้องเอาไอเกตออกให้ได้ก่อนตอนเนี้ยไอเกตมันอยู่ในนี่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็วาตาเราไปเย็ดแม่รอก่อนสิ
โอ้ยสัตว์แล้วกูอยู่คนเดียวไอสัตว์แล้วชีวิตจริงด้วย
เฮียแล้วไง
อยู่คนเดียวเลยเราอยู่กันสี่คนพี่
เย็ดแม่
ใช่แม่งเอาชีวิตแบบจากชีวิตจริงมาไอสัตว์
ไฟเริ่มแดง แล้วก็แกเริ่มมาเฮีย
ใช่เหรอชีวิตอะไร
ฮัลโหลกูกูมีทางออกลัดนะเว้ยกดขวาบนอ่ะ
กด E S C L Enter
เฮ้ยอย่าสักอย่านะ
ถ้ากู ไอ้เพิร์ดออกตอนไหนดีวะออกเลยไหม
ฮะ
ไอ้เพิร์ดออกเลยไหม
เฮ้ย
น่ากลัวจังวะเย็ดแม่
เฮ้ยตู้นี้กูเห็นเหมือน
เฮ้ยมึงมึงจะทิ้งกูทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยเอา
เออ
วาร์
เอ้า
เออเออ
ปวาร์ป
พับจอรอเลย
เหมือน
แม่งมุมมองแม่งเปลี่ยนเลยว่ะพอตัวเล็กอะ
สถานที่เริ่มใหญ่
มุมมองแม่งไม่ต่ำจัดเลยว่ะ
ตามกลัวหมดเลยเว้ย
ทำไมตัวกู
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะเรื่องนี้เป็น
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
อะไร
ใครมาแปลงร่างอะไรใส่เนี่ยไอ้ตา
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ที่เราคุยด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สำรวจร้านค้าสำรวจสำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงจะเอากูใช่ปะ
เฮ้ยแกม
ไปไหนไปดิเข้าไปดิพี่ว่าเข้าไปดิเอาปิดทำ
การที่เราเข้าไป
มันรู้ว่าเรา
เหี้ยอะไรอะ
แอบในตู้ได้นี่มีเหี้ยอะไรปะวะ
กลัว
โครโมโซมมึงอาจจะ X แต่ว่าของพ่อมึง Y
เดินตามตามกันอะไอ้เหี้ยจังหวะเนี้ย
เมื่อไหร่จะหาเจออะไรสัตว์หาตามกันขนาดนั้นเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อืม
ขวา
ก็ช่วย
เนี่ย
มือขวามือ
กันมอง
แสดงนี้
ห้องขวามือ
ไง
เจอเจอเจอกุญแจแล้วเนี่ย
ห้องขวามือ
ข้างขวามือ
เฮ้ยเข้าเข้าห้องนี้ไปกูดิ
อะไรกุญแจวะ
ไอ้แกมเข้าไปดิแกม
ไม่มีห้องนี้ไม่มีกูเข้า
แกม
ไม่มีเข้าไปดูแล้ว
แล้ว เออ
แหมพี่ขิงนี่ก็โอ้โห <laughs> คนเดียวก็ไม่ไปเหมือนกันเหมือนกันนี่
ไปเปิดดิไออ่ะอ่ะ
ก็ไอเกมมันเก็บไปแล้วมันเก็บไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
แต่ไอเกมมึงยังไม่ได้ไปเก็บใช่ปะ
มันเก็บไม่ได้
ไหนนี่มี่
เออ
อ๋อเก็บไม่ได้ก็ต้องหาใหม่
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วไอ้เหี้ยเนียนจัดเลย ดูสีมันดิ
ไหน
เทลเหรอ
ไหนอยู่ไหนวะ
เนี่ย
เอออยู่เชล
ดูสีมันดิ
เออ
มันมืดอะไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
กูหยิบมั่ง กูมีอาวุธแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย กูฉอหน้ามึงแน่สัส
อย่าไปกลัวให้มันเห็นเว้ยเราต้องทำให้มันกลัวเรา
กูจำได้กูเคย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าตู้แล้วเข้าตู้
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้อยู่ไหนก็อยู่ไหน
ปิดประตู
เฮ้ยก็เหี้ย
ปิดประตู
ปิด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 
ปิด ปิด
ปิด
ปิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิด
ไอ้เหี้ยปิดดิไอ้สัส
ห่วยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเปิดหาพ่อมึงอะ
มันไม่เปิดไว้ไอ้
ไอ้สัส
อย่าไปกลัวให้มันเห็นเว้ยเราต้องทำให้มันกลัวเรา
กูจำได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าตู้แล้วเข้าตู้
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้อยู่ไหนก็อยู่ไหน
ปิดประตู
เฮ้ยก็เหี้ย
ปิดประตู
ปิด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 
ปิด ปิด
ปิด
ปิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิด
ไอ้เหี้ยปิดดิไอ้สัส
ห่วยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเปิดหาพ่อมึงอะ
มันไม่เปิดไว้ไอ้
นี่ต้องมากุญแจในห้องน้ำต้องมากุญแจในห้องน้ำต้องมากุญแจในห้องน้ำ
มันมามันมา เฮ้ยเราต้องไปหลายๆคนต้องพร้อมกันพร้อมกันโหล
ผีไล่กูเฮ้ย
พ่อมึงไงสัตว์ไล่พ่อมึงไงเหี้ย
เกมปะ
ไอ้เกตกูเอ้ยกูตายไปยังไงดีเราจะไปยังไงดี
มันดักเราอ่ะไอ้เหี้ยดูดิ
ไม่กูอยากรู้ว่ามันทำยังไงเนี่ยตอนเนี้ย อ้าวไอ้เหี้ยกูตกแล้วกูตายแล้วของหายด้วย
เก็บใหม่เลย
หายดิ
เวละไอ้สัตว์
กดจีดูในกระเป๋า
แกมึงจะทำให้มันกลัวมึงเหรอ
เออกูทำให้มันกลัวกู
เดี๋ยวนี้ล่อมาเฉย
พ่อมึงไอ้สัตว์พ่อมาหาพ่อมึงไอ้
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ชีพผีไรกู ผีไรกู
กูได้ละกูได้ละกูได้ละ
ผีกลับแล้วผีผีกลับไปผีกลับไปผีกลับไป
ไอ้ Hiro ได้ใช่ปะเดี๋ยวกูไปล่อผีให้
เฮ้ยผีเข้าห้องน้ำ
ไปดิครับไปดิครับไปดิครับ
เออกูรอให้กูรอให้
แต่ขอดิใครเยอะจังไวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีเป็นตะปูตะปู
รอรอรอจะไปเอาคอน
นี่ผีอยู่ที่กูผีอยู่ที่กูไอ้เกมมันไปหามึงเกม
ผีกูผีกู
เอ้ย
โอ้
ค้อนอยู่ไหนอะค้อนอยู่ไหนอะ
อยู่ซ้ายมือเลยซ้ายมือตรงกลางเลยซ้ายมือตรงกลางเคาน์เตอร์เลย
ได้ละกูได้ละกูได้ละเอา
hammer hammer กับอะไรเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันไปห้องน้ำดิ
ได้
ไอ้กับ
กู
ละได้ละได้ละได้ละ
ไอ้กับ ไอ้กับไอ้ไอ้
กูแทงให้กูแทงให้กูแทงให้
เฮ้ยออกแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วแล้วไงต่อ
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
อืม
ยูแท็ก
เหลือเหลือขวานเหลือขวานเหลือขวาน
ขวานห้องน้ำขวานห้องน้ำ
ขวานอยู่ไหน
ขวานอยู่โอ้โหอยู่ไกลซะด้วย
ห้องน้ำห้องน้ำ
เออมึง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 ไปนะมึงไปนะเดี๋ยวกูล่อผีให้มึงมามึงมามึงมา
เย็ดแม่
ชูชี้กูตกใจไอ้สัตว์
กูไอ้มา ตัวล่อตัวล่อ
โอ้ยสัตว์เอ
เอาไอ้เหี้ยล่อ้อะไรทางนี้อ่ะเอากูรอดปะเนี่ยเฮ้ยกู
ย
เออพี่ไว้ล่อพี่ไว้ล่อ
รออยู่กูรออยู่กูรออยู่เฮ้ยกูตาย
เฮ้ย
แม่ง
มาไล่
ผีกูรอ
ไม่ทัน
กูเก็ตมาไล่กูเก็ต
อยู่กูรออยู่กูรออยู่ กูตาย
มันไม่ได้ไล่กูละเก็ตมาไล่กูอยู่เก็ตเก็ตเร็วเก็ต
เร็วอ่ะ มันเร็วอ่ะ
เออเก็บขวานอยู่
กูตาย
เก็บมาแล้ว
พี่เราอยู่ว่ากูเดี๋ยวกูเองกู
กูตาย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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวไปรอให้ต่อ
ไอ้แก๊สมึงเก็บไปแล้วใช่ไหมแก๊ส
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
Two thousand years later.
อะไรผมเพิ่งตื่น
เออสวยแก๊สสวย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 
แล้วเนี่ย โอ้เฮียเหนื่อย
โหแล้วเจอผีตัวไหนอีกเนี่ยทีนะ
ไฮดูเก
ว้ายโอ้ยเหี้ย
เตอร์แค่ผู้ชายตัวนี้ใช้ชีวิตเลยตามเพเพอร์
โอ้ภาษาเวียดนามอีกมึงไปตามเวียดนามบอลมาแปลดิ
พิมพ์ข้อความ
จะตายห่าแล้ว
หืม
ยังเจกับ
เป็นใคร
พี่นาดี
<laughs> แล้วเราเป็นใคร
เราเป็นมารีสวยมาก
มันคงจะละเธอต้นตาย กูไม่เล่น fivem กูไม่ใช่มาสวยมากกูไม่เดียว
For real for real for real
หลมันมันทะเลาะอะไรกันวะ
หยอกหยอก
พักก่อนไหม
โอ้โห
ยังไม่จบเลยเหี้ยพักที่อะไรโอ้โห
อยู่ในไหนวะเนี่ยอยู่ใน้ท่อไอ้เหี้ย
โอ ยเหี้ยหนูท่อไอ้สัส
ไม่ใช่ท่อไม่ใช่ท่อ มันจะมีตัวอะไรวิ่งตามหลังมาไหมวะ
มึงไปกันสองคนไม่ได้เหรอวะให้กูนอนตายห่าอยู่นะมึงมารับแกงกูก็ได้
เตะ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 
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอกูไม่หัน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเหี้ยแกงในควายมึงมันหลอนเต้เย็ดเป็ด
กูไม่หันกูไม่หันกูไม่หัน ไอ้เหี้ยเป็ดเอ้ย
โอ้แสงสว่างหน้าจอเลยวะไอ้เหี้ยแสบตาไปเหี้ย
แผลสุดท้ายก็เจอ
จบแล้วจบเงี้ย
เอา เฮ้ยเอา
ออก
ไอ้เหี้ยพี่ขิงออกอย่างไว
จบเงี้ย